สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะกับการอ่านไพ่ไปด้วยกันอ่านไพ่เยียวยาใจกับครูน้อยหมอดูฮีลใจครับวันนี้ก็เช่นเคยนะที่เราจะมาแบ่งปันการอ่านไพ่ Celtic Cross สิบใบในสไตล์ของครูน้อยหมอดูฮีลใจครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันในวันนี้นะครับก็ฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูน้อยด้วยนะอ่ะวันนี้นะครับเราก็มาเริ่มต้นอ่านไพ่กันเลยนะครับเริ่มต้นกันที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับอ่ะขึ้นมาเป็นสองเหรียญนะครับตำแหน่งที่สองนะครับขึ้นมาเป็นสามดาบนะครับนะแล้วก็ตำแหน่งที่สามนะสิ่งที่เจ้าชะตามุ่งหวังก็คือสี่เหรียญนะครับนะเราอ่านจากสามใบนี้ก่อนนะครับก็อ่าก็บอกได้ว่าตอนนี้นะครับเจ้าชะตาเนี่ยน่าจะกำลังอยู่ใน ภาวะของการปรับตัวนะครับนะกำลังปรับสมดุลอะไรบางอย่างในชีวิตนะครับอ่าซึ่งถ้าเกิดว่ามองจากตรงนี้เนี่ยนะครับเราตีไปก่อนเนาะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับอ่าการเงินน่าจะกำลังแบบเข้าซ้ายออกขวาต้องหมุนนะครับหมุนไปหมุนมานะครับแล้วก็ มีวี่แววว่าจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกแบบเหมือนกับว่าเออจัดการเนี่ยแก้ไขได้ค่อนข้างลำบากนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ้าชะตามุ่งหวังอยู่ในใจตอนนี้เนี่ยก็คืออ่าอยากที่จะเก็บเงินให้ได้มากขึ้นนะครับนี่อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเนาะสามใบนี้นะครับอ่าก็คือบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีปัญหาเนาะมีปัญหานะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเรามองเหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับก็บอกได้อย่างหนึ่งว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับช่วงนี้สุขภาพน่าจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับทำให้รู้สึกหงุดหงิดนะก็อยากที่จะรักษาสุขภาพไว้ให้ดีอ่ะอันนี้ก็สามารถจะอ่านได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เป็น นามธรรมไม่ใช่รูปธรรมนะครับรูปธรรมจับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องสุขภาพนะครับนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเรื่องเงินเนี่ยก็น่าจะเข้าใจกันได้ชัดเจนมากขึ้นนะเป็นสิ่งที่อยู่ในความคิดของหลายๆคนอยู่พอดีนะครับ ทีนี้เรามาดูในตำแหน่งที่สี่นะครับตำแหน่งที่สี่นะขึ้นมาเป็นราชาเหรียญนะครับนะ ตำแหน่งที่ห้าขึ้นมาเป็นหกดาบนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่หกนะครับขึ้นมาเป็น The Magician นะครับนะเรามาดูในตำแหน่งที่สี่นะครับสิ่งที่จะช่วยสนับสนุนให้เจ้าชะตาเนี่ยไปถึงสิ่งที่เจ้าชะตากำลังมุ่งหวังนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการดึงพลังของความเป็นราชาเหรียญออกมานะครับซึ่งก็คือคนที่จะเป็นราชาเหรียญได้เนี่ยก็จะต้องมีความอดทนเข้มแข็งนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีหัวการค้านะครับรู้จักลู่ทางในการหาเงินนะครับนะเออตรงนี้นะครับคือดึงพลังตรงนี้ออกมานะครับนะเราอยากจะเก็บเงินเราก็ต้องหาหนทางในการสร้างเงินเข้ามานะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราอย่าเพิ่งไปมองนะว่าสิ่งที่อาจจะเข้ามาสนับสนุนเนี่ยนะครับอาจจะเป็นแบบเศรษฐีสักคนนึงอาจมันอาจจะมองแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ครูไม่อยากจะให้มองแบบนั้นก่อนนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆนะครับต้องพึ่งพาตัวเองก่อนนะครับหาทางแก้ปัญหาด้วยตนเองก่อนนะครับแล้วค่อยไปพึ่งพาคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นครูก็เลยอยากจะอ่านแบบว่าให้เจ้าชะตาเนี่ยต้อง รวบรวมความเข้มแข็งในตัวเองออกมาให้ได้ก่อนนะครับนะก็เป็นดึงพลังของราชาเหรียญเข้ามานะครับทีนี้นะครับในตำแหน่งหกดาบนะครับในตำแหน่งที่ขึ้นมาเป็นหกดาบเนี่ยนะครับก็บอกว่าอาเจ้าชะตาเนี่ยนะครับดึงพลังเนี่ยก่อนที่จะดึงพลังเนี่ยอาจจะต้องตั้งหลักก่อนนะครับหาทาง ไปตั้งหลักให้กับตัวเองให้มั่นคงก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยัง ยืนได้ไม่เต็มสองขาเลยนะครับยังยืนเขย่งอยู่เลยนะตรงนี้แล้วก็จิตใจก็ค่อนข้างแบบรู้สึกค่อนข้างแย่นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะรวบรวมความเข้มแข็งได้เราก็ต้องตั้งหลักให้ตัวเองให้ได้ก่อนนะครับนะซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับพอตั้งหลักได้แล้วทบทวนตัวเองได้แล้วว่าเราจะดึงพลังตรงไหนขึ้นมาเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับนี่เจ้าชะตาก็จะสามารถ ทำ สิ่งที่ต้องการมุ่งหวังได้นะด้วยความสามารถของตนเองนะครับก็คือ The Magician นะครับ The Magician เนี่ยพูดถึงเรื่องของความเก่งกาจสามารถนะครับนะก็ตัวเจ้าชะตาเนี่ยก็ต้องดึงความสามารถที่มีอยู่ในตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับทำยังไงก็ได้นะนี่นะครับเห็นไหมมีถ้วยไม้เท้าดาบเหรียญอยู่บนโต๊ะนะครับเจ้าชะตาเนี่ยนะครับเป็นคนสามารถเอาพวกนี้นะครับขึ้นมาประกอบร่างสร้างขึ้นเป็นสิ่งใหม่ๆได้นะครับแล้วก็ต้องใช้ความคิดนะครับต้องดึงพลังในตัวเองออกมานะครับต้องบอกว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับเจ้าชะตาเนี่ยนะครับต้อง เขาเรียกว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องพึ่งพาตนเองนะครับอย่า อย่างแรกที่เราจะต้องคิดก่อนก็คือต้องพึ่งพาตนเองนะครับอย่าไปมัวคิดที่จะพึ่งพาคนอื่นนะครับนะฮะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่เราต้องยึดมั่นว่าเราจะพึ่งพาตัวเองก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ยนะครับไพ่ก็บอกว่า เจ้าชะตาเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะครับนะเป็น The Magician เลยนะครับทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของอุปสรรคปัญหานะครับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนะได้มาเป็นแปดเหรียญนะครับอันดับที่เก้านะก็คือสิ่งที่คนอื่นมองเจ้าชะตาอยู่นะครับหรืออาจจะเป็นทางออกทางแก้นะครับแล้วก็ในตำแหน่งที่เก้านะครับความคิดภายในใจขึ้นมาเป็นเดทนะครับสามใบนี้นะอ่านได้นะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ก็คือเจ้าชะตาเนี่ยน่าจะกำลัง มุ่งมั่นทำงานนะครับเอาแต่ทำงานเนาะเออก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวนะครับชีวิตก็เขาเรียกว่าอย่างหนึ่งก็คืออาจจะผูกติดอยู่กับการทำงานมากจนเกินไปนะครับตรงนี้นะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับยังไม่ได้ไปไหนเลยนะแล้วก็แยกห่างจากคนอื่นด้วยนะครับ เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาก็อาจจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าตนเองรู้สึกผิดหวังนะครับนะหาทางออกไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้พบเจอใครนะครับความรู้สึกก็คือช่วงนี้นะครับอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าตนเองโดน เขาเรียกว่าทำงานหนักมากเกินไปนะครับนะทำงานหนักหรือว่าปล่อยให้ความคิดเนี่ยทำร้ายจิตใจตัวเองนะครับคนอื่นก็อาจจะมองว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวด้วยนะครับนะไม่ค่อยได้พบเจอพบปะสุงสิงกับใครนะครับเพราะฉะนั้นทางแก้ก็คืออาจจะต้องให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับปล่อยวางนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ ก็ต้องเขาเรียกว่ายอมรับนะครับว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วก็ปล่อยวางนะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับหาทางเปลี่ยนแปลงนะคือในใจเจ้าชะตาเนี่ยอยากมีอยากรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะแบบเราอาจกำลังมีปัญหาเนาะเออก็คือเอาแต่ก้มหน้าทำงานนะทำงานมากเกินไปนะครับซึ่งการทำงานมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลที่ไม่ดีกับร่างกายก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็จะต้องหันกลับมาทบทวนตัวเองก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเอาแรงเนี่ยสู้อย่างเดียวนะครับมีความอดทนเข้มแข็งจริงๆต้องใช้ความอดทนมุ่งมั่นตั้งใจนะครับนะในการเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวก็จริงนะครับแต่เอาแรงสู้อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะเกิดผลเสียรุนแรงตามมาก็เป็นไปได้นะครับเห็นไหมครับถึงขั้นเดทเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าชะตาก็อาจจะต้องตั้งหลักตัวเองให้ดีๆก่อนนะครับทีนี้เรามาดูในบทสรุปนะครับบทสรุปขึ้นมาเป็นราชินีถ้วยนะครับนะราชินีถ้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เราอ่านมาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับให้สรุปว่าให้เจ้าชะตานะครับหันกลับมาดูแลตัวเองให้เยอะๆนะครับนะอย่าเอาแต่ทำงานอย่าเอาแต่เครียดนะครับนี่ตรงนี้นะครับเครียดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มันอาจจะนำไปสู่เรื่องที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดก็ได้นะครับเจ้าชะตาอยากจะมีมีเงินเยอะๆนะครับมีความสามารถนะก็ต้องดึงความสามารถของตัวเองออกมานะครับการก้มหน้าก้มตาทำงานก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลเสียได้นะครับมีทั้งสิบดาบมีทั้งเดทเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าชะตาก็จะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองให้มากๆนะครับนะทีนี้นะครับก็ เป็นบทสรุปของไพ่ชุดนี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับสิ่งที่ เห็นชัดเจนนะครับอ่านะว่าเรามีไพ่ธาตุอะไรขึ้นมาบ้างนะครับก็จะเห็นว่ามีไพ่ธาตุดินนะครับอ่ามีไพ่เหรียญขึ้นมามากสุดถึงสี่ใบนะครับมีสองเหรียญสี่เหรียญราชาเหรียญแล้วก็ แปดเหรียญนะครับนะอ่ะมันก็บ่งบอกว่าช่วงนี้นะครับเจ้าชะตาเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการงานอ่าการเงินนะครับนะการเงินอาจจะขาดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องก้มหน้าทำงานเนาะต้องก้มหน้าทำงานตลอดเวลานะครับอีกส่วนหนึ่งก็คืออ่าเป็นไพ่ดาบนะครับขึ้นมาสามใบนะครับมีทั้งสามดาบนะครับหกดาบสิบดาบนะครับนี่นะครับเป็นดาบลายๆด้วยนะอ่าแต่ว่าหกดาบนี่ถือว่าดีนะครับนะเป็นการเดินทางออกไปตั้งหลักนะแต่ก็เรียกว่าเป็นการหยุดพักตัวเองออกจากปัญหาแป๊บนึงนะครับอ่าแล้วก็มีไพ่ถ้วยขึ้นหนึ่งใบนะครับอ่าแล้วก็มีไพ่ major อีกสองใบคือ The Magician กับ Death นะอ่าเท่าที่สังเกตนะครับไม่มีไพ่ไม้ขึ้นมาเลยนะครับไม่มีไพ่ไม้ขึ้นมาเลยก็บ่งบอกแค่อย่างหนึ่งว่าเจ้าชะตาในช่วงนี้นะครับอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับรู้สึกว่าอยู่กับที่นะรู้สึกอึดอัดนะครับซึ่งก็ตรงกับในตำแหน่งอุปสรรคเลยนะครับก็คือนั่งอยู่กับที่นะครับไม่สามารถที่จะไปไหนได้เพราะว่าผูกติดอยู่กับการทำงานทำการทำงานสร้างสร้างเงินอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับในตำแหน่งตัวตนเจ้าชะตาก็คือสองเหรียญนะครับก็ยืนเขย่งนะครับก็ไปไหนก็ไม่สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาก็อาจจะต้องจัดการเรื่องการเงินนะครับนะโอเคเรื่องการเงินเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตก็จริงนะครับแต่ก็อย่าให้มันนะครับส่งผลกระเทือนต่อสุขภาพร่างกายนะครับหรือว่า จิตใจของเรานะครับนะเงินนะครับเราก็ต้องพยายามจัดการนะครับจัดการให้ดีๆนะแล้วก็อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะครับโอเคครับก็วันนี้นะมาถึงช่วงสุดท้ายของการอ่านไพ่ไปด้วยกันอ่านไพ่เยียวยาใจกับครูน้อยหมอดูฮีลใจแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับท่านใดที่สนใจนะอยากอ่านไพ่กับครูน้อยนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ระบุไว้นะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูน้อยด้วยนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ